โอ้ ถ้ำบ่เคยมาเทื่อครับ เพิ่งมาเทื่อแรก อ่ะ ไปละ
เพิ่นให้ 612
ไว้ใส่นี่บ่ ไว้เลย
ไปห้องน้ำ
เอามานั่งรอแล้วก็ได้
นี่ครับ ไหว้พระเด้อ
ไปลงมา ย่างไป เดี๋ยวสิเบิ่งให้
เดี๋ยวถามเลขนำหลวงพ่อกัน ขอหวยก่อน ไหนเท่าไหร่
612 กับ 28
เดี๋ยวขอคนใหม่ก่อน เออ
ลุงหวัง มันบ่เห็น มันบ่เห็นลุง เห็นแล้ว
เอาไปตั้งดู ตั้งแล้วกันบ่
ลืมหยัง ลืมดอกไม้ธูปเทียน บ่ฮู้แล้ว บ่เคยมาเนาะ ว่าเอาจังซี่ เอาจังซี่
ลืมเพลงด้วยกันนะ
จะได้ไลฟ์แล้ว บ่ทันได้
อ่ะ เป็นตากล้อง ลุงหวังไปไหว้เดี๋ยวสิถ่ายให้
ลืมดอกไม้ธูปเทียน ลืมหยัง เอาขันมา
ลืมว่าก่อน
เอาขันมาใส่ซอง เออ ดอกไม้ธูปเทียน
โอ้ย ไม่น้องมา ไหว้ขอพร วัดเนาะ ถ้ำ วัดถ้ำหยังอะ
ผาไทร
วัดถ้ำไทร
ใส่แล้ว ใส่
กินบ่มา
เดี๋ยวที่จะ
เดียวกันแหละเนาะ
บ่
ใส่ไอติมจะหรอให้เขาแจก
บ่ บ่
ไปเอาไปลูกละ ไม่อยาก ล้างไปเอาไป
ก็จะเอา
ไปเอาที่ละลูกละ
บ่กิน
บ่กิน
ถวายพระ
บ่มัก
ไปเอาที่ละ
เอาทีละ
แจก
กำลังฮ้อน เอาเถอะ อ่ะ มันมาหอม
บ่
เดี๋ยวมันละลายจ้ะ ประจำตายไป
เอาโอ๊ตอีกแล้ว
เดี๋ยวมันละลาย
เดี๋ยว
ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวมันละลาย โอ๊ต กินก่อนลูก
ก่อน สิละลาย
จ้า บอกให้นะ
นี่ละโตที่แม่
อันปู
สมๆ
ข้างนอกเนาะ
สมๆ เนาะ
นะ
เปลี่ยนใหม่
อ่ะ มา ครบกันไหม ครบกันใช่ไหม
ครบ ครบแล้ว กินเด้อ มันสิละลาย
เอาลูกละ
เอาจังได๋ยังบ่อยากกินนำมัน
เก็บขยะไว้เด้อ
นี่ชาไข่มุก
แม่อะ เอามีไข่มุกนำ
ไป
เอาอยู่บ่
แม่ กินไอติมก่อนเด้อหลวงพ่อเอ้ย
อย่าหามาเด้อ
กินขยะในกอใส่เด้อ อยากทำแบบนี้ ต้องการอะไรพักผ่อนยังไง มันเหนื่อยหลายมื้อแล้ว
แม่
ถวายไอติม
นี่ไอติมนี่ก็ได้
ช่วยอยู่นี่ก็ได้ ได้ เป็นข้าวถึงเนาะ กินบ่ได้นะ เป็นถุงไว้เนาะ พุ่นเก็บขยะอยู่ ไว้ไปทิ้งขยะ
ตั้งกล้องบนให้แม่สาว
แม่น
อามโดนความถ่าย
เห็นบ่อ่ะเห็นแม่ใหญ่กินบ่
เห็นข้าง
บ่
เห็นแต่แขนก็ถ่ายแล้วบ่น่ะ
ๆถ่ายด้นไว้
มันก็กลับไปก่อนเลย
เพิ่นให้ทายอยู่บ่เพิ่นให้ทายอยู่บ่คือบ่เห็นผู้ใดมันเคยมาถ่าย
ไม่ใช่อะไรมีซองใหญ่ทางข้าว อันเดอร์ก็สอบขยะ
เออนี่ขยะตรงนี้เด้อ
เสีย นี่ไงมัน
เอาผักลาเฮ้อเอาไปถิ่มขยะลูก
เอาถาใหม่น้ำเรื่อง
เอาอีกเนาะ
ไข่หมก
ต่ำอย่างนี้มันก็มาอยู่อ่ะข้างเขา
เดี๋ยวทำค้างคาวอ่ะตรงนั้นน่ะ
ไปบ่เห็นดอกเห็นแต่ขี้มัน
โอ้ยไปเห็นเอาไว้แต่ยางไกลเดี๋ยวไปแห้ง
ไหล
ได้ไปเอาไป
ไหลถึงเบิดเลยโอ้ยกระดาษทิชชู่ก็บ่ได้เอามา
แค่บ่ถือ
แค่ก็บ่ถือเช็ดกินก่อน
กินกันมา
เอากินมันเบิดผู้ใดสิกินน้ำคู่
บ่
เฮ้ยอย่างนี้กินหมดเลย ใส่น้ำมันหรอ
ช่วยกินหน่อยนะบ่เอาเขาก็เอาให้เนาะก็เลยเอาเสีย
น้ำไผ่มันค่ะ
ไม่เอาก็เกรงใจเขา
คือน่ะ
น้ำไผ่กูหิวเขาทำมือก็จะให้
นี่ดีน้ำแหละ
มาให้ยายกินแล้วนะ มัดมันชกเลย
ให้ลูกวางกัน
น้ำไปหาย
อืม
ว้าวบ้องวะ
โอ้ยเรียกจะไม่ต้องมาเสมอ